ครับทุกคนเอาวันนี้ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาทำ เอ่อนี่ก็เป็น อี พี ใหม่ของ Coolness ครับ รีวิวอัปเดต ศูนย์จุดสิบสี่ Coolness ก็จะเป็นซีรีส์ที่รีวิวอัปเดต ศูนย์จุดสิบสี่ โอเค ใน ศูนย์จุดสิบสี่ มีอะไรบ้าง อ่า อ่า อะไร อ่า โอเค เดี๋ยว อันนี้วันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง cauldron กันนะครับ cauldron นี่นี่ อ่า ใน ศูนย์จุดสี่ ก็จะมี cauldron อันใหม่ โอเค เราจะมาวางไปแบบนี้ คล้ายๆ เป็นแบบ ถังน้ำอ่ะ
เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนน้ำยังไม่เดือด
อ่า ถังน้ำ อือฮึ เอาไว้ใส่น้ำ
รดน้ำให้หมดเลยน้ำนิดเดียวเอง
น้ำ โอเค แล้วก็ อืม สามารถทำแบบนี้ได้ เอาน้ำใส่ เย้เย้เอาน้ำใส่ ถังน้ำก็ต้องใส่น้ำ โอเค โอเค ถัง โอเค เดี๋ยว แป๊บเดียว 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 แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยว ก็ cauldron ก็จะเป็นสำหรับ พวกใส่น้ำ ถ้าเผื่อคุณอยากเก็บน้ำนะ เนี่ย อันเนี้ย เอาน้ำออก คุณก็จะได้น้ำที่คุณตักไป <coughs> แล้วทำไมผมมารีวิววันนี้ต้องเป็นหนึ่ง อี พี เหรอ เพราะว่า เดี๋ยวช่วยดู เอาน้ำใส่แบบนี้ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดคุณเอาเนี่ย เป็นได สีส้มมา สมมุติเรา ใส่ เห็นไหม น้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้ม เท่ไหม แล้วคุณสามารถผสมสีได้ นะ ผมเอา เดี๋ยวนะ เปลี่ยนให้เป็นสีแดงก่อน ผมจะเอาสีเหลืองใส่กับสีแดง ก็จะเอาส้มส้มนิดนึง นี่ ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็เอาผมทำแบบนี้ทำไมแบบนี้ ถ้าเผื่อคุณเอาเนี่ย พวกเลตเตอร์อะไรสักอย่างแปะให้ คุณจะได้เสื้อสีเหลือง นี่แบบนี้เลย ให้เป็นเสื้อสีเหลืองแบบนี้ โอเค ก็ cauldron ก็ เอาไว้แค่นี้ก็ สำหรับสำหรับแบบเอา เดี๋ยวเรียกว่าอะไร อยู่ไหนอะ เดี๋ยวเพิ่งอยู่ไหน เอ้า หายไปไหน potion หายไปไหน เอาอยู่นี่ อันเนี้ย ไปตักน้ำ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดู เดี๋ยวช่วยดูใน Survival นี่เอาไปตัก นี่คุณก็จะได้น้ำเปล่า ผมเอา เอาไปตักเฮลบูบอย ได้น้ำเปล่ามา เออ ไม่เข้าใจ ถามโมแจง ก็ ก็ เออมันก็จะมีแค่นี้สำหรับ cauldron นะ ก็อย่าลืม Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยให้รู้จัก channel นี้ ครับ วันนี้ผมมันก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย